ถ้าพินัยกรรมนะคะ ระบุว่าคุณเนี่ยไม่มีสิทธิ์ได้รับมรดกเลย หรือไม่มีชื่อคุณอยู่ในนั้นเลย แบบนี้จะทำอย่างไรได้บ้าง หรือสิทธิ์นั้นเนี่ยหมดไปแล้วลองมาฟังกันดูนะคะ ตามประมวลกฎหมายแพ่งและพาณิชย์มาตรา หนึ่งหกศูนย์แปด ค่ะ ระบุไว้ชัดเจนเลย ว่าทายาทโดยธรรมที่ไม่ได้รับประโยชน์จากพินัยกรรม จะถือว่าเป็นผู้ถูกตัดมิให้ได้รับมรดกค่ะ หมายความว่ายังไง หมายความว่ากรณีที่ผู้ตายเนี่ยค่ะทำพินัยกรรม ยกทรัพย์สินทั้งหมดให้คนอื่น เช่น เพื่อนสนิท คนรัก หรือองค์กรการกุศลนะคะ โดยไม่แบ่งมรดกเนี่ยให้ทายาทโดยธรรมเลย ทายาทที่ไม่ได้รับอะไรเลยเนี่ยจะถือว่าถูกตัดสิทธิ์มรดกค่ะ หากพินัยกรรมถูกต้องตามกฎหมาย ทายาทที่ถูกตัดสิทธิ์ไม่ให้รับมรดกนะคะ ก็จะไม่สามารถคัดค้านพินัยกรรมดังกล่าวได้ สิทธิ์ในการรับมรดกจะหมดไปตามเจตนารมณ์ของผู้ทำพินัยกรรมค่ะ อ่าแต่ถ้ามองกลับกัน หากพินัยกรรมนั้นไม่ชอบด้วยกฎหมาย ทายาทโดยธรรมสามารถยื่นคำร้องต่อศาลเพื่อคัดค้านพินัยกรรมดังกล่าวได้ เช่น ผู้ทำพินัยกรรมไม่มีสติสัมปชัญญะในขณะทำพินัยกรรมค่ะ หรือถูกบังคับ ขู่เข็น หรือหลอกลวงให้ทำพินัยกรรมนะคะ หรือพินัยกรรมเนี่ยไม่เป็นไปตามรูปแบบที่กฎหมายกำหนด เช่น ไม่มีพยานลงลายมือชื่อ ไม่เซ็น อะไรอย่างนี้นะคะ ขอยกตัวอย่างให้ฟังหรือเข้าใจง่ายๆนะคะ สมมุติว่าในกอเนี่ยค่ะทำพินัยกรรมยกบ้าน และที่ดินให้เพื่อนสนิททั้งหมด โดยไม่ให้ลูกชายและภรรยาเลย หากพินัยกรรมเนี่ยถูกต้องตามกฎหมาย ลูกชายและภรรยาจะไม่มีสิทธิ์ได้รับมรดกนะคะ แต่ถ้าพินัยกรรมมีข้อบกพร่อง เช่น ไม่มีลายมือชื่อผู้ทำพินัยกรรม หรือไม่มีพยานลงลายมือชื่อ ลูกชายและภรรยาเนี่ยสามารถยื่นคำร้องคัดค้านพินัยกรรมดังกล่าวได้ค่ะ เอาง่ายๆเลยนะคะ ก็คือกรณีที่ถ้าพินัยกรรมเนี่ยถูกต้องตามกฎหมาย ทายาทที่ถูกตัดสิทธิ์จะหมดสิทธิ์รับมรดกค่ะ แต่ถ้าพินัยกรรมมีข้อบกพร่อง ทายาทยังมีโอกาสยื่นคำร้องคัดค้านได้นะคะ